สวัสดีค่ะ บัวจากตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัตินะคะ วันนี้บัวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ว่าตู้กาแฟนะคะมีส่วนประกอบเป็นยังไงบ้างค่ะ ตู้กาแฟนะคะประกอบไปด้วยสองส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือโครงของตู้กาแฟนะคะ ซึ่งโครงของตู้กาแฟเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ wrap ไว้ค่ะ ซึ่งมีรูปแบบสติกเกอร์อยู่สามแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นตู้กาแฟค่ะ แบบที่สองเป็นตู้นม และแบบที่สามเป็นตู้ธัญพืชค่ะ โดยที่ขนาดของตู้กาแฟนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบคูณหกสิบห้าคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ ฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆนะคะ เอาตู้กาแฟไปวาง ก็จะใช้พื้นที่ไม่เยอะค่ะ และส่วนที่สองนะคะ คือเครื่องชงกาแฟค่ะ น้ำหนักก็คือประมาณ สิบเจ็ด กิโลนะคะ ซึ่งเราก็จะวางเอาไว้ในโครงค่ะ ซึ่งเครื่องชงกาแฟเนี่ยก็จะเป็นที่ใส่แก้ว ใส่ผงนะคะ แล้วก็ที่ใส่เวลาที่ลูกค้ามาหยอดเหรียญค่ะ เครื่องดื่มของเรานะคะ ก็มีหลายประเภทให้เพื่อนๆเลือกค่ะ หัวจ่ายของเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามหัวค่ะ ต่อหนึ่งตู้ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่จะบอกเพื่อนๆว่าข้อดีของเราก็คือ เวลาที่เลือกเครื่องดื่มอะไรแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกเครื่องดื่มนั้นตลอดไปสำหรับหนึ่งตู้นะคะ เวลาที่ผงหมดค่ะ เราสามารถเติมเครื่องดื่มประเภทอื่นๆไปก็ได้ ซึ่งทางบริษัทนะคะจะให้สติกเกอร์แปะเครื่องดื่ม โดยที่แปะประเภทแตกต่างกันในแต่ละครั้งได้ค่ะ โดยเครื่องดื่มนะคะก็จะมีคาปูชิโน่ค่ะ เอสเปรสโซ่ ชาเขียว ชาไทย นมสด โกโก้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำขิงนะคะ แล้วก็จะเป็นกาแฟดำค่ะ ซึ่งถ้าจะถามบัวว่าอะไรขายดีที่สุด ต้องบอกเลยว่า เอสเปรสโซ่ ยืนหนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะมาดูเรื่องรายได้ของบริษัทเราค่ะ รายได้มีทั้งหมดสามทางนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะ เป็นรายได้จากการขายกาแฟและเครื่องดื่มประเภทอื่นๆนะคะ โดยเราขายอยู่ที่แก้วละสิบบาทค่ะ ยกเว้นธัญพืชนะคะ ซึ่งรายละเอียดบัวจะแจ้งไว้ทีหลังค่ะ บัวขอพูดในส่วนของตู้นมแล้วก็ตู้กาแฟก่อนนะคะ แก้วละสิบบาท มีต้นทุนอยู่ที่ประมาณห้าบาทค่ะ ต้นทุนก็คือจะเป็นผงนะคะ แล้วก็แก้วค่ะ แล้วก็จะเป็นค่าไฟ ค่าไฟนะคะ โดยประมาณแล้วก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณแปดบาทต่อหนึ่งวันค่ะ ฉะนั้นกินไฟไม่เยอะเลย รับรองนะคะ เพื่อนๆก็ได้กำไรจากส่วนนี้ไปเต็มๆเลยค่ะ ช่องทางที่สองของรายได้นะคะ ก็จะเป็นรายได้ค่าแฟรนไชส์ค่ะ เพื่อนๆสามารถบอกต่อได้เลยนะคะ กรณีที่มีคนสนใจตู้ ก็สามารถที่จะแนะนำ ถ้ากรณีขายได้ค่ะ เพื่อนๆจะได้ค่าคอมเป็นค่าตอบแทนเลยนะคะ ถือว่าได้และได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถบอกต่อสิ่งดีๆที่เราได้รับจากตู้ ทั้งข้อดีและข้อเสียให้กับบุคคลที่มีความสนใจในการทำธุรกิจเหมือนเราค่ะส่วนข้อที่สาม เมื่อเพื่อนๆนะคะ มีทีมงานที่ได้ดูแลแล้ว เพื่อนๆก็จะได้ค่าบริหารทีมงานด้วยค่ะ บัวขอลงรายละเอียดไว้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ